สวัสดีค่ะ ร้านกางเกง Levi's เชียงรายนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็น Levi's งานแท้นะคะ จะมาในชุดราคาตัวละ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะสินค้าทางร้านก็จะมีหลายเกรดนะคะ ส่วนวันนี้ที่จะมารีวิวนะคะ จะเป็นตัว สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ราคานี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อไปนะคะ จะได้แบบสภาพใหม่เลยสภาพเต็มเลยนะคะ เรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีเอวไซส์ไหนกันนะคะ เริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสองสี่แปดสอง นะคะ วัดจริงได้ สามสิบ งานตรงป้าย ยาวทั้งตัว สามสิบเก้าจุดห้า ค่ะ ตัวนี้ปลายขาอยู่ที่เจ็ดนะคะ ขากระบอกเล็กค่ะ สภาพใหม่มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สีบลูยินเข้มสีเสมอทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยสักจุดนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สีเข้มมากเลยนะคะ สีสวยเนื้อผ้าสวยนะคะ ตัวนี้กระดุมมี สี่ เม็ดนะคะ เรามาดูป้ายแขนด้านในกันเลยนะคะ ตัวนี้ป้ายแขนจะมีใบเดียวนะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในนะคะ ตัวนี้เนาะหมึกจางลงนิดนึงนะคะ ป้ายแขนจะมีใบเดียวนะคะ เลขกระดุมตัวนี้ สามสี่หกศูนย์ นะคะ ป้ายประเก็นสมบูรณ์มากเลยนะคะ สภาพเอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนื้อผ้าเต็มนะคะตามมาดูตัวที่สองกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเอวใหญ่นิดนึงนะคะ ตัวนี้เอวสี่สิบสอง งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขาเก้านะคะ จับเป้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้สีเข้มสีเสมอทั้งตัวไม่มีตำหนิเลยนะคะ เนื้อผ้าคือสมบูรณ์มากเลยนะคะ เป้าเต็มนะคะ เนื้อผ้าฉ่ำมาก กระดุมมีหกเม็ดนะคะ ตัวนี้ ป้ายแคร์ก็อยู่ครบนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in Egypt นะคะ เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้า นะคะ ผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ สีบลูยิงเข้มนะคะ สีบลูยิงเข้มนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดหูห้ากระเป๋านะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้เอวใหญ่ที่สุดในร้านแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าตัวนี้รุ่นอะไรนะคะ ตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าห้าศูนย์ นะคะ รหัส หนึ่งหนึ่งหกสามหก ค่ะ ตัวนี้วัดจริงได้เอวหกสิบ นะคะ ความไม่ผิดนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา สิบจุดห้า นะคะ มีเจ็ดหูห้ากระเป๋านะคะ เป็นรุ่นซิปนะคะ เป็นซิปของ Levi's ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in Lesotho นะคะ เลขกระดุม สามสี่ศูนย์ห้า ผลิตสัปดาห์ที่ สอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ สแตนกระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป้าเต็มไม่ขาดไม่ปาดนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก เนื้อผ้าหนาแน่นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ใส่ไซส์นี้สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางร้านมีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เป็นเอวที่หายากมากเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าหนึ่งสอง ปะเก็นหนังนะคะ ตัวนี้เป็นปะเก็นดำนะ เป็น บิ๊ก อี นะคะ รหัส หนึ่ง สองห้าสี่เจ็ด วัดจีนได้ สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สามสิบเจ็ด ปลายขา หก ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเป้าซิปนะคะ เป็นรุ่นซิปเนาะเป็นสีดำนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ใส่สบาย มีห้าหูห้ากระเป๋านะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ เป็นรีไวพรีเมียมนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ใส่ได้นะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ใส่สบายเนื้อผ้านิ่มนะคะ เรามาดูด้านในกันนะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in ปากีสถานนะคะ เลขกระดุม สี่สามศูนย์เก้า นะคะ ผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันสิบแปดเอ่อฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีนะคะ เป้าเต็มแล้วก็ป้ายแคปป้ายประกันอยู่ครบเลขแท็บอยู่ครบนะคะ สีดำนะ ใครชอบงานสีดำก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสองห้าห้าเก้า เอววัดจิน สี่สิบ งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา แปดจุดหก ค่ะ มาดูสภาพด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสีเข้มสีเสมอทั้งตัวเลยนะคะ สีเสมอทั้งตัวยังไงนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ สีสีเหมือนกันเลยทั้งตัวนะคะ ไม่ด่างนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ อ่าด้านหลังค่ะ เป้าเต็มนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดหูห้ากระเป๋า กระดุมมีหกเม็ดค่ะมาดูป้ายเขียนด้านในกันนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in Egypt นะคะ เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้า ผลิตสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้กระเป๋าด้านในสแตมป์นะคะ ปั๊มรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เนื้อผ้าเข้มนะคะ สวยมาก เป้าเต็ม ตัวนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ ตามดเนาะตัวนี้เนาะนิดเดียวนะคะ นิดเดียวนะ ขอบคุณที่รับได้นะคะ โดยรวมสวยนะคะ ป้ายแคปป้ายประกันอยู่ครบนะคะทำตัวตัวต่อไปเลยนะ ตัวนี้เป็นรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสองห้าหกศูนย์ นะคะ ป้ายอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัดจีนได้ สี่สิบสอง ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ นะคะ ปลายขา เก้า ค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะ เนื้อผ้าหนา มีทั้งหมด เจ็ดหูห้ากระเป๋านะคะ กระดุมมี หก เม็ดนะคะ กระเป๋ามี ห้าใบ ตัวนี้ป้ายแคร์มี สองใบนะคะ ผลิตที่ Made in Mexico เลขกระดุม สี่ศูนย์สามสอง นะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในนะ เป้าเต็มเนื้อผ้าเต็มไม่ขัดไม่ปักนะคะ ด้านหลังค่ะ สีเข้มเสมอทั้งตัวเลยนะคะ ตัวต่อไปเรามาดูสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เอววัดจินได้ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะเอวเสียนะคะยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา สิบจุดห้า เล็บแถบอยู่ครบนะคะ สีดำสนิททั้งตัวนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดหู มีกระเป๋าห้าใบ กระดุมมีหกเม็ดนะคะ สีดำสนิททั้งตัวนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัวสามเก้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะลองดูด้านในกันนะ ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ เลขกระดุม สี่ ศูนย์เก้าสาม นะ ผลิตสัปดาห์ที่ สี่สิบ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ด้านในกระเป๋าสแตมป์ประวัติความเป็นมาของ Levi's นะคะ ด้านในเป้าเต็มนะคะ สีดำนะคะทั้งด้านในด้านนอกเป็นสีเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าสี่หนึ่ง รหัส หนึ่งสองห้าหกเจ็ด ค่ะ เอววัดจริงได้ สี่สิบสอง งานตรงป้ายค่ะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดห้า ปลายขาแปดค่ะ ตัวนี้มีทั้งหมดเจ็ดหูกระเป๋าห้าใบนะคะ เป็นรุ่นซิปนะคะ ซิปใช้งานได้ตามปกติค่ะ ตัวนี้กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ เลขกระดุม สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ผลิตสัปดาห์ที่สามนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าไม่หนามากไม่บางมากนะคะ ใส่สบายเลยนะคะ ตัวนี้นะเนื้อผ้านิ่มนะคะ ใส่สบายสีเข้มเสมอทั้งตัวนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้เนาะมาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่ง เอววัดจริงได้ สี่สิบ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา แปดจุดแปด ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสีเข้มเสมอทั้งตัวเลยนะคะ สีเข้มมากเป็นสีบลูยีนเข้มนะคะ มีเจ็ดหูกระเป๋ามีห้าใบกระดุมมีหกเม็ดค่ะดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแตกทรายค่ะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in Egypt นะคะ เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้า ผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในประวัติความเป็นมานะคะ ของ Levi's นะคะ ให้ดูตะเข็บด้านในนิดนึงนะคะ ตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในแล้วก็ส่วนด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือรางรถไฟนะคะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ ตัวนี้สีสวยด้วยนะคะเอวสี่สิบนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น Levi's รุ่น ห้าหนึ่งสี่ รหัส หนึ่งสองห้าเจ็ดสี่ นะคะเอววัดจริงได้ สี่สิบ งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง นะคะ ปลายขา แปดจุดห้า ค่ะ ตัวนี้ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะยืดประมาณนี้นะคะ ใส่สบายนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดหู ห้า กระเป๋านะคะ เป็นรุ่นซิปของ Levi's นะคะ ป้ายแคร์ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์ใหม่มาก ตัวนี้ผลิตที่ Made in Colombia นะคะ เลขกระดุม สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ผลิตสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้กระเป๋าด้านในสแตมป์ฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีนะคะ สีเข้มมากเลยนะคะ ตัวนี้สีสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยนะคะสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สีสวยเนื้อผ้าสวยใส่สบายนะคะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้ Levi's ชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยหรือ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ